มาระดับเนี้ยพลังประมาณ สิบ เอ็ม แล้วแต่ว่าไม่มีซอมบี้แมนนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดไลค์ให้คลิปเราด้วยนะครับ เอาแบบนี่คอที่ใช้อยู่เลย ก็ปกติผมจะใช้เป็นฟูเกเกานะลด damage เพราะว่าแต่ละตัวผมมา damage ไม่ถึงนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ตัวนี้ครับเป็นคอของ อ่าเจ้าตัวเกียโรนะ ซึ่งเป็นคอเลเวลสองความสามารถเนี่ย มันจะเหมือนจักรพรรดิเด็กนะครับ ซึ่งทำให้ ulti แรงขึ้นนะครับ บอกกันเลยนะครับว่า นี่ไม่ถึง ร้อย เอ็ม นะครับผม อ่าจริงๆ ผมถึงบอกนะครับว่า อ่าคิงมันไม่ได้โหดอะไรอย่างนี้นะ ชึบชึบอ่า ตอนแรกก็การเล่นก็อย่างที่บอกครับ เราต้องกำจัดตัวข้างหลังให้หมดก่อน เพราะงั้นผมจะเอาคิงนะครับไป ulti นะครับ มาตัวต่อไปครับก็เอาเสือ นี่ครับผมไม่ได้เล่นหน้ากากหวานเพราะผมรีหน้ากากหวานไปแล้วนะครับผม อ่า ก็นี่ครับอาศัยเอาโกเกสึนะเตะข้างหลังลงกับคิง ulti เอาข้างหลังลงครับเห็นไหม อันนี้ turn turn แรกๆอ่ะก็ยังโอเคอยู่เดี๋ยวลองดูครับ turn สอง ก็จะลด damage ได้เยอะกว่านี้อีก อ่า นี่เบาๆอยู่ยังเบาๆนี่ครับ turn แรกก็คือ โบลอสจะ ulti ลงไปครับเห็นไหมมันจะไม่ค่อยแรงเพราะว่ามันยังตาแรก damage ยังบวก boost ไม่เยอะนะครับของ เจ้าโบลอสนะครับผม โกเคสึไปครับ โอ้โห นี่ครับเห็นไหมโกเคสึเตะหมู่แล้วกระดูกแดงไปข้างหลังนะครับผม เบาครับเบา นี่เห็นไหมครับ turn ที่สองฆ่าไม่ได้ยังฆ่าไม่ได้เลย ต้องภายใน turn ที่สามนะถ้าฆ่าไม่ได้เนี่ย อาจจะจำเป็นที่จะต้อง reset นะครับผม เห็นไหมเหตุผลที่ผมบอกว่าคิงนะครับมัน เออมีปัญหาตรงนี้แหละ damage มันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นนะครับเห็นไหมตัวข้างหลังยังไม่ตายเลยนะ ถ้าเป็นหน้ากากหวานเมื่อกี้ก็ turn ที่สามก็เก็บได้สามตานะครับเหมือนในเซิร์ฟเอเชียเนาะ นะโกเกสึก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะตอนนี้ โอเค อันนี้เหลือสองตัวละเหลือสองตัวตัว เจรุกันซุปตายไปแล้วเหลือโกลิบาสกับเจ้าตัวเมชากะ มาอีกฟืบ อันนี้มีสองตัวนะครับไม่รู้ว่าเดี๋ยวยืนไหวหรือเปล่า นี่ครับถ้าไม่ได้เก็บข้างหลัง ตายไหมตายไหมตายไหม ปึ๊บโอ้ยโชคดีนะครับครั้งนี้ตัวลดพลังโหมยังไม่ตายตัวลด damage คูเกเกาไม่ตาย เพราะงั้นโอเค อันนี้ก็คือมีข้อเสียอีกอย่างนะเห็นไหมทีมไอ้โบลอสไม่ติดบทขยี้ damage จะไม่รุนแรงนะครับผม อ่า นะ ติดพิษนิดหน่อย นี่ครับค่าของเกียโรส่งโกเกสึ ไปเตะ อ่าทีนี้ อ่ะทำให้ติดบทขยี้ ยืนไหวไหมเนี่ย โอเค เตะหมูเห็นไหมถ้าไม่มีคอซอมบี้แมนนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าตอนนี้ทีมผมหยุดชะงักการฮิวนะจะไม่มีการฮิวเกิดขึ้น เนี่ยซึ่งเอ่อมันจะเป็นผลร้ายเลยว่าเดี๋ยวตอนโบลอส ulti อีกรอบเนี่ยครับอาจจะมีตัวล้มได้สิ่งที่น่ากลัวครับถ้าฟูเกเกาผมล้มเนี่ย เนี่ยตอนนี้พลังเหลือครึ่งเดียวเองไม่รู้ล้มหรือเปล่า ล้มไหมล้มไหมล้มครับผมทีนี้แหละงานเข้าแล้ว อ่าเอาคิง ulti ต้องดูดเลือดแล้วถ้าไม่ดูดเลือดเงี้ยก็จะยืนไม่ถึงนะครับแต่ถ้านึกภาพว่าถ้าคอเนี่ยมีซอมบี้แมนนะมันก็จะดูดเลือดแล้วก็ตัวก็จะพลังเต็มแล้วก็มีการลด damage เรื่อยๆแล้วจะยืนได้ถึง turn สิบ เหมือนที่เซิร์ฟไทยผมทำให้ดูนะครับผม พอเซิร์ฟไต้หวันผมพลาดเนี่ยผมไม่ได้เอาซอมบี้แมนเพราะงั้นการตีบอสจะเป็นแบบ กระจอกเลย ไม่มีเลยเห็นไหม เนี่ยแล้วดูเกียโร ulti เห็นไหม ล้านหนึ่ง ไม่ค่อยแรงครับถ้าเทียบกับผมปล่อยโกเกสึไปเตะนะเผลอๆยังแรงกว่า อันนี้ไม่มีการลด damage ละรับรองว่าอาจจะร่วงทั้งทีมนะครับ อ่าเดี๋ยวลองดูเลย เนี่ยถ้าโกเกสึเตะธรรมดาปุ๊บนะล้านสาม แล้วก็ฝากกระดูกไว้เอาเกโรยิงธรรมดาปุ๊บแสนหนึ่ง เห็นไหม อ่า ฟึบฟึบ ตุ๊บโอ้โหโกเกสึร่วงไปแล้ว ต้องดูดเลือดครับ หนึ่งเดือนสิบ ปกติผมกด skip ตลอดนะครับไม่เคยเข้ามาดูอันนี้เพิ่งครั้งแรกเลยนะที่มาลองตีเอง ตีมือ อ่า แม้พอมันไม่มี regen เนี่ยจะทำให้ตัวในทีมนะเห็นปะ ล่วงล่วงไม่มีลด damage ล่วงล่วงล่วง นะครับ นี่น่าจะได้ไม่เยอะแน่นอน อ่า นี่ auto ไปละ นี่น่าจะล่วงหมดแล้วครับรอบนี้ ปึ๊บ อ้าวไม่ล่วงไม่ล่วงเสือ เสือเสือตัวเดียว อ่าปึ๊บล่วงนะครับหมัดเดียว เห็นไหมครับได้ประมาณแปดสิบล้านเองนะซึ่งน้อยกว่าเซิร์ฟไทยมากแต่เทียบกับพลังเนี่ย ก็คือถ้าไม่มีซอมบี้แมนนะครับเนี่ยก็จะอารมณ์นี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากเป็นสมาชิกนะครับเพื่อนๆสามารถกดจอยนะครับตรงด้านล่างได้เลยนะครับข้างๆปุ่ม subscribe นะครับจะมีปุ่มจอยคลิปอธิบายรายละเอียดสมาชิกอยู่ด้านบนนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม Subscribe Channel จากนั้นกดกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆทาง Channel ด้วยนะครับ